อ่า ขอกราบสวัสดีเต้เกมเมอร์คุณทวีนะอยู่ใน หน้าเดสก์ท็อปของผมนะวันนี้ไม่ได้มา cast เกม Minecraft อะไรมากนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ Minecraft เลย เกี่ยวกับพวกแบนเนอร์พวกนี้นะฮะ ฉลอง สามสิบ sub นะฮะ แต่ตอนนี้มันเกินมา สี่คนนะฮะ เพียงแค่กติกาง่ายๆนะฮะ ห้าคนแรกนะฮะ อ่า เข้าไปคลิปไหนก็ได้ แล้วไปเม้น เม้นคำว่า เอ่อ คำว่าอะไรนะ อี พี สิบ ไม่ใช่เหรอ ไฟล์ อ่า เอา อี พี สิบ ผมลงมานะฮะ อันนี้มัน เพียงแค่พิมพ์คำว่า เราอยาก ได้แค่นี้อะฮะ ก็ได้นะฮะ แต่ห้าคนแรกนะฮะ ผมจะดูเวลาด้วย อ่า ถ้าอยากได้แน่นอนนะฮะ แต่ต้องเป็นห้าคนแรกให้มานี้ฮะ เพราะ ผมขี้เกียจ เขียนไปดูแต่คลิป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  มา intro นะฮะ อ่า intro นี้ อ่ะ ก็พิมพ์ที่ผมบอก เพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาดูบ่อย เพราะว่า เป็นสัญลักษณ์ดีเนาะ intro มีคลิปเดียวด้วย แค่นี้ฮะ เนี่ยฮะ ผมทำแค่นี้ฮะ ไม่ได้ทำดีกว่านี้แน่นอนฮะ แต่นี้ ทำไว้ก่อนว่าเร็ว อัดไปรอบหนึ่งแล้ว อืม ต้องรีบด้วยเนาะ ฮะ ก็เซฟตามปกติเลยนะ เซฟไปไหน เซฟไว้ ดอทไหมครับ ไม่ใช่ โปรไฟล์ฮะ นี่ฮะ ชื่ออะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ อันนี้มาสอนแล้วนะ เออ ทำแบบรวดเร็วเนาะ เพราะยังไม่มาสอน ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน เออว่ะ ต้องปรับอันนี้ว่ะ ใช่ไหม ไม่ว่ะ อ่า ใช่ไหม
แหม
ตั้งแต่หกสี่ศูนย์แล้วก็ สี่สองเจ็ด
ตะกี้บอกให้ล้างแผล มาได้น้ำอย่างเดียวพี่จะไปส่งซื้อ
เจ็ดนี่ฮะ
ให้พี่ทำงานเอาแรง
โอเคผมทำไฟเหมือนเดิม แล้วก็นี่ฮะ ที่เขาเนี่ยไม่ได้สอนนั่นแหละไม่สอนเลยจริงๆแค่นี้ แล้วก็
พี่ไม่ให้เล่นโลโก้ของพี่อะ
ผม ไม่ได้ไม่ที่จริงไม่ได้ทำนะผมปรับแต่นี้ มันต้องว่าเร็ว
เออ
จุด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 อ่ามีเสียงก็ขออภัยด้วยฮะ
ขอบคุณมาก
ดูสิ รู้สึกว่าเซฟไปได้ดีมั้ง โปรไฟล์แล้วก็ไหนวะ ย่างก็ ไม่ได้สอนต้องรีบ เฮ้ยลืม เสร็จแล้วฮะแค่นี้ฮะ แล้วก็แค่ นี่ฮะโอเค แต่ผมไม่ทำแบบนี้ครับผมจะทำดีกว่านี้แน่นอน ผมรับรองได้จริงๆ ผมรับรองได้ผมจะทำดีกว่านี้ นะแค่นี้ฮะ อืมแล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องอันนี้มากเท่าไหร่นะ ไอ้โปรแกรมเนี่ย อืม คุณก็ต้องไอ้ ว่าคุณก็ต้องหาแบบภาพพื้นหลังมาให้ผมนะฮะผมก็ไม่รู้จะเอาภาพอะไรดี เช่นผมเอายกเลิกเอาภาพอันนี้ ก็เอานี่มาใส่ มาเถอะ อ๋อ มันฮะ อ่า อย่างเช่นผมจะเอา อืมอย่างเช่นผมจะเอาค้าง อ่าอย่างเช่นผมจะเอาวันนี้นะฮะเอาเอานี้มา ก็นี่ นี่แล้วก็ เขียนชื่อไป เก็บไว้นะฮะแล้วก็แค่ save as ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง โอเค นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ไม่ว่าผมไม่ควรคิดก่อนผมดูก่อนไม่ได้ฮะต้องคอมเมนต์ก่อนนะฮะ ท้ายดีให้คอมเมนต์ที่คลิปที่ผมบอกให้ intro ฮะ อ่าแล้วก็ผมก็รับทำด้วยนะฮะ ผมจะ ถูกถูกกว่านี้นะฮะห้าสิบทู อ่าสองภาพห้าสิบทูนะฮะ เพราะผมจะเป็นการฝึกเป็นในตัวด้วย ถ้าคล่องแคล่วแล้วก็น่าจะ สามสามรูปห้าสิบเหมือนนี้ก็ได้ฮะ เพราะว่า ผมไม่ต้องการเงินเฉย ไม่เอาเงินไปใช้อะไรก็เติมเกมนะฮะ <laughs> โอเค ขอจบคลิปนะบ๊ายบาย